สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผมเซลล์ภูผาครับคูโบต้าเอเชียบ้านดุงครับวันนี้ก็วันที่ 16 นะครับตุลาคมวันหวยออกนะครับผมนี่ถ้าใครเล่นหวยก็ขอให้โชคๆหมานๆนะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมเนี่ยรถเข้าใหม่นะครับผม นี่รถเข้าใหม่ครับ L5018 SP นะครับผมตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศสดๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถมือหนึ่งนะครับผมที่เขามาส่งให้นะครับอันนี้ก็รถก็มาจากนะครับผมนี่ สยามนะครับผมสยามคูโบต้าเลยนะครับผมสำหรับ L5018 นะครับผมตัวนี้ตัว SP นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ดาวรับรถอยู่ที่ 27,000 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ 27,000 บาทนี่ได้รถตัวรถใหม่ๆแบบนี้เลยอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับผม ดาวอยู่ที่ 27,000 บาท27,000 บาทเนี่ยลูกค้าถามว่าค่างวดเท่าไหร่นะครับผมค่างวดเนี่ยก็สามารถผ่อนได้ 7 ปีนะครับผมก็ยังมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือนครับพอถึงเดือนที่2ก็จะเป็นงวดรายปีนะครับจ่ายอยู่ที่ 142,000 บาทเองนะครับผมอันนี้ก็จะจ่ายอยู่ทั้งหมด 7 ปีนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าดาวสูงกว่า 27,000 บาทนะครับค่างวดก็จะถูกลงไปนะครับแล้วการออกรถเนี้ยผมก็ง่ายๆเลยการจองรถนะครับผมก็คือใช้บัตรกับทะเบียนบ้านนะครับผมคนซื้อกับคนค้ำนะครับแค่นี้ลูกค้าก็สามารถออกรถจองรถแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็น ทางร้านนะครับผมก็ติดกับถนนสี่เลนนี้เลยนะครับผม นี่เส้นทางหลักนะครับผม ใกล้ๆบิ๊กซีนะครับผมคูโบต้าบ้านดุงเนี่ยครับก็มีทั้งมือหนึ่งมือสอง นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาที่ 061-018-0354 เซลล์ภูผานะครับผมถ้าว่าลูกค้าจะจองทางเฟซทางไลน์อันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็สามารถจองทางเฟซทางไลน์หรือว่าจะเข้ามาดูที่ร้านแบบนี้เลยก็ได้นะครับผม นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ภูผาก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปบ๊ายบายเย้